สวัสดีค่ะโฉมเฉลาศรีสนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา ขอนำเสนอการบริหารงาน สี่ ด้าน และการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านได้รับชมณบัดนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง มีหลักการบริหารจัดการศึกษา แบบมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านนวัตกรรมการบริหารจัดการ แกการโมเดล วิธีการดำเนินงานบริหารงานสี่ฝ่าย งานบริหารวิชาการ สถานศึกษามีโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ ทางด้านวิชาการของผู้เรียนจำนวน สิบ โครงการ สถานศึกษาจัดทำและพัฒนาหลักสูตร นำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติ ด้วยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อ ดี แอล ไอ ที และ ดี แอล ที วี สถานศึกษาจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย โดยได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สถานศึกษามีกิจกรรมนิเทศภายใน ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกคนจัดทำวิจัยในชั้นเรียน อย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งเรื่อง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมระบบการบริหารงานดูแลนักเรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับยอดเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการวัดและประเมินผล ระดับดีเด่น นักเรียนชั้นป หก มีคะแนนผลทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดโครงงานด้านคณิตศาสตร์ และด้านเทคโนโลยี จนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มีผลการคัดกรองการอ่านการเขียนอยู่ในระดับพอใช้ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ส่งผลให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน สถานศึกษาสร้างบ้านให้กับครอบครัวนักเรียนที่ยากจนได้สำเร็จ ทำให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วิธีการดำเนินงานงบประมาณ สถานศึกษามีโครงการเกี่ยวกับการบริหารงานงบประมาณจำนวน สอง โครงการ มีการกำกับติดตามการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างคุ้มค่าเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ จัดทำและจัดเก็บหลักฐานทางการเงิน อย่างเป็นระบบระเบียบ และกฎหมายที่กำหนดอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้สถานศึกษามีผลการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีมาก วิธีการดำเนินงานบุคคล สถานศึกษามีโครงการที่เกี่ยวข้องกับงานบุคคล หนึ่ง โครงการ มีการวางแผนอัตรากำลัง มีครูครบชั้น และตามมาตรฐานวิชาเอก มีกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ ส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนมีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จที่เป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า โอเปก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก จำนวน เก้า คน และส่งผลให้ครูผู้สอนที่ขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานระบบ ดี พี เอ จำนวน สอง คน วิธีการดำเนินงานบริหารทั่วไป สถานศึกษามีโครงการที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารทั่วไปจำนวน สี่ โครงการ สถานศึกษามีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีการดูแลและพัฒนาสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ น่าเรียน สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ สถานศึกษา มีการระดมทุนและทรัพยากรก่อสร้างประตูเข้าออก เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา นำนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ด้านการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ลงสู่การปฏิบัติในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสถานศึกษาจัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และ STEAM Education สู่ความเป็นเลิศ เรียนดี มีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหนองแกสามัคคีวิทยา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมค่ะ